เอาไม่ดับแล้วอะ
最近团队要配合国立科学院搞个联合发布会，啊，准备把过去10年时间在太湖地区发现的68个新蚂蚁正式发布一下。我一直在忙这个。
อย่าเพิ่งเริ่มอย่าเพิ่งเริ่ม
คุณพ่อก็ยังไม่ได้เริ่ม อ่ะถือไว้
你的专业
ดูก่อน
从古国是特别深入，大陆去搞什么模式
เดี๋ยว เราต้องไปงานก่อน
我总觉得挺可惜的。
คุณแม่เห่อดังเลยว่ะ
你说这个我知道。
ซ้อมก่อนสิ
เอาแม็กถือดิ
ซ้อมก่อนดิ
哎，这个咱们身边的就有。对，今天咱们就喝这个，是现在吧？嗯，我就带了一瓶，
เดี๋ยวที่คุณพ่อยังไม่ได้ดูเลยคุณแม่ยังถ่ายคลิปอยู่เลยเนี่ย
平时都舍不得喝的。年轻的时候总喝这个酒，
แม็กเมื่อยมือแล้วแม็กกลัวไปกด
当时没条件。现在条件好了，
เอาวางไว้
请
แล้วจะเล่นได้ไหม
อืมไม่ถือไว้เล่นได้ไหมแม็ก
体育，你看，从喝酒就能看出来我是一个搞研究的。
แม็ก เชื่อมต่อระบบ Wi-Fi ไปที่ตั้งค่า เข้าการเชื่อมต่อ
不行的呀，我喝不了酒的，
นะฮะ กดทำการเชื่อมต่อตัวนี้นะครับ
您知道的。
เดี๋ยวเขาจะมีรหัสของตัว Wi-Fi ของตัวโดรนออกมานะครับ นี่มาแล้วครับเป็นตัว
好，咱们实验室的大门。
FLOW 8K